ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดทั้งหมดของ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 SUV สุดหรูที่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความโดดเด่น และความหรูหรา Toyota ได้ยกระดับมาตรฐานอีกครั้ง โดยผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความล้ำสมัยได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่รอคอย Fortuner Generation ใหม่ ที่ฉลาดขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและสวยหรูยิ่งกว่าเดิม คุณจะต้องหลงรักสิ่งที่ Toyota ทำในครั้งนี้แน่นอน เพียงแรกเห็น Fortuner 2026 ก็สามารถสะกดทุกสายตาได้ทันทีด้วยดีไซน์ใหม่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถ SUV ระดับโลกของ Toyota มอบลุคที่ดุดันและหรูหรามากขึ้น กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทรงคมชัด และกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ เพิ่มความแข็งแกร่งเส้นสายด้านข้างดูโฉบเฉี่ยว และสปอร์ต พร้อมล้ออัลลอยใหม่ ขนาด 18 หรือ 20 นิ้วที่เพิ่มความพรีเมียมด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบบางและกันชนสปอร์ตที่ทำให้รถดูมีบุคลิกโดดเด่นตามแบบฉบับของ Fortuner ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกหรูหรา และทันสมัยยิ่งขึ้น โตโยต้าใส่ใจทุกรายละเอียด ทั้งวัสดุหนังพรีเมียมแผงคอนโซลแบบสัมผัสนุ่ม และไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศอบอุ่น หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบ สามารถปรับธีมได้ตามต้องการเบาะนั่ง หุ้มหนังระดับพรีเมียมปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง Fortuner รุ่นใหม่นี้ยังคงรองรับผู้โดยสารได้ 7 ที่นั่งอย่างสบายแถวที่ 2 สามารถเลื่อนถอยหลังได้มากขึ้น เพื่อเพิ่มพื้นที่วางขาส่วนแถวที่ 3 ก็ได้รับการปรับปรุงให้นั่งสบาย และเข้าออกง่ายขึ้น การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดียิ่งขึ้นเพิ่มหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งและหรูหราเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางไกล และการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะโตโยต้ามอบขุมพลังใหม่ ที่ทั้งแรงและประหยัดรุ่นเด่น คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร ให้กำลังประมาณ 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่น และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 รุ่นใหม่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบทำให้ Fortuner พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นในเมืองทางภูเขาหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย สำหรับคนที่ชื่นชอบเครื่องยนต์เบนซิน โตโยต้ายังมีเครื่องยนต์ 2.7 ลิตรที่ถูกปรับปรุงให้เงียบ และประหยัดยิ่งขึ้นระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงบนทางวิบากรถมีความนิ่ง และมั่นใจแม้ขับด้วยความเร็วสูง ด้วยโครงสร้างใหม่ที่เบาขึ้น และระบบการสะเทือนที่พัฒนาให้เหนือระดับ ด้านความปลอดภัย Fortuner 2026 มา พร้อมระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้ครบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน และกล้องมองรอบคัน 360 องศารวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบป้องกันลื่นไถลเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารทุกคน เทคโนโลยีภายในก็อัดแน่นไม่แพ้กันมีระบบเสียง JBL ระดับพรีเมียมที่ชาร์จ โทรศัพท์ไร้สายพอร์ต USB-C หลายตำแหน่ง และระบบเชื่อมต่อผ่านแอป Toyota Connect ที่สามารถสตาร์ทรถจากระยะไกลรวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ Over the Air เพื่อให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ ราคาจำหน่ายของ Toyota Fortuner 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 2 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับตลาดและอุปกรณ์เสริมถือว่าคุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับคุณภาพ สมรรถนะ และความทนทานในระยะยาว เพราะชื่อเสียงของ Toyota ในเรื่องความน่าเชื่อถือ และราคาขายต่อที่ดีเยี่ยมยังคงอยู่ครบ โดยรวมแล้ว Fortuner รุ่นปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่การอัปเกรด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Toyota ได้รวมทุกจุดเด่นของรุ่นก่อนหน้า ทั้งความแข็งแกร่งความทนทานและความสามารถในการลุย เข้ากับความหรูหรา และเทคโนโลยีระดับพรีเมียมเป็น SUV ที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานในเมือง และการผจญภัยนอกเมือง หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดใหญ่ ที่มีรูปลักษณ์โดดเด่นภายในหรูหราเครื่องยนต์ ทรงพลัง และความน่าเชื่อถือระดับตำนาน Toyota Fortuner 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม Toyota พิสูจน์อีกครั้งว่าทำไม Fortuner ถึงยังคงเป็นไอคอนแห่งโลก SUV ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับ Fortuner รุ่นใหม่ ปี 2026 แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัย และมีความสุขกับการเดินทางครับ